น้อง
นั่งรอใคร
น้องพี่พลอยเดิน
นั่งรอพี่พลอยมา
นั่ง ตรง
โอ้โหนั่งรอตรงนี้เลยเหรอ
ไป
โอ้โห ไม่นอนเลยเหรอ จะไม่นอนเหรอนั่งรอตรงนี้เหรอลูก
นอนตรงนี้
นอนตรงนั้นเลย
ใช่
โอ้ ไปนอนตรงนี้ดีกว่าไหมเอาไปส่งป้าแอนไหมป้าแอนกลับหรือยัง ป้าแอนกลับหรือยัง
เราไม่กลับ
โอ้ไปส่งป้าแอนแล้วบอกบอกป้าแอนว่าไงนะ
หน่อยละนะ
เอาหลบไปหน่อยหน่อยแล้ว แล้วแล้วออกมาตรงนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาไปส่งป้าแอนแล้วบอกไงนะบอกบอกให้ป้าแอนบอกใครนะ
โอ้ยนอน
มาดูรู้
ยานเอามือยานอันเมื่อปะนะ
โอ้โห
ก็ไม่หลบ
โอ้ยไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไปบอกป้าแอนเลยบอกป้าแอนว่าไงนะ นี่นี่ป้าแอนอยู่ทางนี้นี่ <laughs> ป้าแอนว่าไงนะบอกป้าแอนดิ
พี่เอ็มกลับไหมอ่ะ
หืม
พี่เอ็ม
กลับ
มันไม่กลับ
ไปเร็ว
บ๊ายบายนะ
บาย ป้าแอนกลับแล้ว
เจอกันนะ
บายเร็ว บาย
บ๊ายบาย
อ่ะฝากถึงฝากถึงใคร
ฝากถึงพ่อไหม
อยู่ที่กกอกฝากถึงใคร
ฝากถึงพ่อไหม
<laughs> บอกป้าแอนดิ
ฝากถึงพ่อไหม หรือฝากถึงพี่พลอยโอ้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 
โอ้ย
โอ้ย
จังว่าหนักกลเนาะโอ้ย
อ่ะ
ไข่ ไข่
บายบาย
พี่เอ็มนะ
บ๊ายบายขอกลับรถนะ
อันนั้นเขาเรียกบายบายแล้วเหรอ
บายบายแบบไม่หันหลัง
ตัวเครื่องดำนั่นอยู่โทรศัพท์เครื่องดำ อยู่ในกระเป๋าแล้วเอาแล้ว
ครับบายครับเอ็มบายเดินทางปลอดภัยครับ ไม่เล่นดินแล้วลูกกลับแล้ว
ยายายา
กลับแล้วครับเร็วค่ำแล้ว กว่าจะถึง บายครับ พอมิ้นมาส่งน้องเขาเร็ว บายครับเดินทางปลอดภัยครับ โอเค อ่ะมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มินนะ จะกลับกับเขาเหรอ มาตรงนี้เร็ว จะกลับกับเขา กลับไปหาใคร
สาวที่พลอย
กลับไปหาพี่พลอยอ่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับลูกเดี๋ยวเราค่อยกลับ
ไม่อยากขี่อันนี้
หืมขี่อันไหน
อันนี้เดียว
อันไหนอ่ะ
อือ
โอ้อะไรเนี่ย
อือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเนี่ย
เอาออกทำไม
ออกแล้ว
อะไรติดตาน่ะลูก
ลูก
หืม ไม่ไปตรงนู้นไม่ไปตรงนู้นนี่รอรอ bye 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 เอ็มเลย
บ๊ายบาย
มาตรงนี้ มา bye ตรงนี้ อย่าไปทำตรงนั้น เลยเลย bye เลย bye เอ็มเลย
บ๊ายบาย
<laughs> bye bye
จ้าเอ๋
เป็นทางปลอดภัยนะเอ็ม
ทำไมทำไม เอาแบบนี้เอาของนี้ไม่ให้ยกให้บินด้วยนะ
อะไรนะ
เอาของเธอ
ให้เขาอะไรนะ
ของเล่นให้พี่ชมบินด้วยค่ะ
โอ้เอาของเล่นมาส่งแอดมินด้วยนะคะ
อ่า
อ้าว ไปแล้วบีเอ็มไปแล้ว
อ่า หนึ่ง
กลับไปแล้ว
สอง
บีเอ็มกลับไปแล้ว เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเจอกัน อาบน้ำแล้วไม่เล่นดินนะลูก โอ้ลมเย็นมาก อะไร พูดอะไรเนี่ย อย่าเล่นดินเฮ้ย โอ้ลมหนาวจังเลยมิน ลมหนาวจังเลย
ยังไม่ลงหนักเลย
ไม่ลมหนาวได้ไง
เว้
หืม
อาเชียไปไหนอ่ะ
หืม
ชี้
ใคร หืมอาชีเหรออาชีกลับแล้ว อาชีนู่นค่อยมา เฮ้เอา อุ้ยลมพัดอะไร ปิวเลย วุ้
ออกไม่ได้
อุ้ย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  ออกไม่ได้ ไหนไหนไหนช่วยดึงช่วยดึงอึบอึบ อึบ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 อ่าได้แล้ว เฮ้ย เอาเสียงอะไร
เสียงสีเปล่า
เสียงใคร
ฮาสี
นี่นี่นี่ย่าชิอยู่ตรงนี้ <laughs> เมื่อแล้วเมื่อกี้ฮัน อืม เอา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 เงาเกลือคักแล้วให้คิดดินอาบน้ำแล้วน่ะ มิน อาบน้ำแล้ว
เจ็บจังเลยอ่ะ
มาไม่เป่าให้มา มาเลยอย่าไปคาน
ไอ้ขาตาไป
อะไรนะ เออดึงแขนเสื้อลงลูกมันเย็น
โอเคใส่ชุดแบบนี้
เดี๋ยวค่อยขี่ไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวจะอาบน้ำไม่ได้ อ่าแอดบัตรไปแล้วพุ่น พุ่นแล้วแอดบัตรกับ โอ้ใครอะนักข่าวแล้ววิ่งอะ นักข่าวก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์นะคะยังไม่กลับกัน ลืมอะไรกัน ต้องกลับด่วน
ลืมกระเป๋าเครื่องสำอาง
โอ้ ลืมโทรศัพท์ด้วย เฮ้ยมินมารับมินหรือเปล่า
ไปไหมไปไหม
ไป
ไปไหม
ไปไหมไปสีกอไหม
ไปไหม
มีผีล่าตา
อะไรนะ
มีผีเขาก็อยู่
ฮะ
ผีโครงกระดูก
ผีโคกกระดูก โอ้ย มีมามืด เอามา โอ้โห เกือบไปแล้วแอน
เกือบแล้วแล้วโทรศัพท์ โทรศัพท์ไลฟ์สดด้วยนะ
โอ้ย เอ้าไปดูดิกลับมารับมินหรือเปล่าไปไปจอดตะวันนี่คือขี้นกกันยังไม่ได้ล้างอยู่ป่ะวัด <laughs> ไม่ได้ทันได้เวลาล้างฮะมารับอามินหรือเปล่าเนี่ย
บายนะ หาตั้งนาน
อ่ะบาย บายรอบช้องเลย บายรอบช้องแล้ว
หนูที่โดนหนูเย็น
<laughs> เออหนูไม่ขึ้นรถหนูรถมันเย็น โอเคโอ้โหต้องกลับมาด่วน อืม ไปเกือบ เกือบไปแล้ว อืม นึกว่ากลับมารับมิน <laughs> ไปแล้ว บี เอ็ม <laughs> โอ้ย
หนูไม่
อะไร เขาลืมมินหรือเปล่า หืม
เขาไม่ใช่น้อย
เขาลืมมินไหมลูก โอ้ ป้าเดี๋ยวพาเบ้ไปอาบน้ำก่อนปะ
อยากเล่นอันนี้
เล่นอันไหนเฮือพาเบ้ไปอาบน้ำก่อนโอ้ลมเย็นเลยมินลมหนาวเลย อุ้ยเบ้จะอาบน้ำได้ไหมเนี่ย
อาบน้ำได้
โอ้ย มินอาบหรือยัง
อาบแล้วค่ะ
อาบแล้วเหรอคะ โอ้ยไม่หนาวตายแล้วนะอาบแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้ยอย่าเล่นนะลูกอาบแล้วก็อย่าเล่นเลยเดี๋ยวได้อาบรอบสองนะ หนูจะอาบอีกรอบสองไหม เดี๋ยวตกนะน่ะขยับเข้าไป โหลมหนาวแล้วนะคะทุกคน ดูบรรยากาศที่โคกหนองนา ลมโชยโชยนะคะแต่ที่กกอกก็หนาวเหมือนกัน นะคะหนาวนะที่กกอกก็หนาวแล้วนะคะ ที่นี่ก็หนาวเหมือนกันนะต้องได้ใส่เสื้อแขนยาวเลย ไม่งั้นโอ้โหนะคะ อย่างแอดมินน้อยเนี่ยไม่ชอบเลย ไม่ชอบใส่เสื้อแขนยาวนี่หนาวหนาวนะคะทุกคน หนาวไหมลูก มีน้อยหนาวไหม เออ มีน้อย
ยังไม่หนาว
ไม่หนาวแล้วตัวเองอาบแล้ว
อุ่น
<laughs> อ่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะอยู่กับแอดมินน้อยนะคะทุกคนเนาะโอ้เขากลับจีโกกันแล้วนะคะ อืม บ่นหาอยู่คนเดียวนะอาโปรยนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนลูก
โอเค
บ๊ายบายก่อนค่ะ บายเร็ว มิน
บายบาย
บายมือด้วยหันมาด้วย
บายบาย
โอเค ขอบคุณค่ะ